มาครับ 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 ปี้น้องอะ น้ำพริกแมงมันกับผักลวกครับผม ก่อนอื่นก็เซาะหาซื้อแมงมันให้ได้ก่อนเนอะ ซื้อแล้วก็เอามาคั่วเนาะ เด็ดปีกมันออกนะครับปี้น้องอะ นี่ ร้อยห้าสิบบาทครับ <laughs> ปอละ ใส่พริกหลายๆเอาเนาะ ใส่พริกหลายๆเอาครับเนาะ พริกหนุ่มเนาะ บ้านเฮาฮ้องพริกหนุ่มเนาะ เอาไปจี่เหียหน้อยนะครับ แล้วก็แกะเปลือกดำๆมันออกสักหน้อยเนาะ นี่เป๋นหอมแดงครับผม หอมแดงจี่เนาะ ใส่หัวเดียวปอละ สีจะนักล้ำไปครับ <laughs> นะฮะเนาะ แล้วก็หอมเตียมครับ อันนี้หอมเตียมสดเนอะ ใส่หอมเตียมสดมันจะหอมดีเนาะ เกลือนิดหน่อยนะฮะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำสมุนไพร สร้างแรงบันดาลใจ เหียจักโบกครับ อ่ากรึ๊ด สมุนไพรใส่ลงไปแล้วเนาะ จากนั้นก็ใส่พริกหนุ่มจี่ครับ พริกหนุ่มย่างเนาะ หอมแดงจี่ครับผม หอมเตียมสดก็ใส่ลงไปเลย ชูรสเหียน้อยบ่ ของลำเนาะ มันขาดบ่ได้ครับ <laughs> ตามชอบเนอะ ตำเครื่องหื้อแหลวกั๋นเลยครับ แหลวได้สักหน้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ พระเอกของเฮาครับ แมงมันแม่ครัว เด็ดปีกเรียบร้อยนะฮะเนาะ ใส่ลงไปเลย <laughs> ของแป้งของเขียมครับ ขุมทรัพย์ล้านนาเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวตำเลยครับผม ตำเลยครับ กรึ๊ด เหงื่อย้อยโซะโซะโซะเลยนะครับเนาะ <laughs> อากาศฮ้อนครับ เนี่ย เป๋นไงครับ สุดยอดก่อ ตักใส่ถ้วยได้ครับ อืม ขาดบ่ได้ครับนี่ น้ำต้มผักตะกี้นะครับเนาะ น้ำผักลวกตะกี้ครับ ใส่ไปสักหน่อยครับ น้ำต้มสุกก็ได้เนอะ ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ แต้วลงไปสักหน้อยนะครับ หน้อยเดียวปอเนอะ ต้นหอมหอมป้อมใผมัก ซอยใส่ได้เนอะ ของผมประมาณนี้ ปอแล้วครับ กิ๋นกับผักลวกนะครับ แลงนี่นะ อื้อหือ นี่ มาครับ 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 มาจิมน้ำพริกแมงมันกับผักลวกครับผม ปะ ข้าวห่อตอง ปอละ แลงนี่นะ ประมาณนี้เนาะ ลดน้ำหนักครับ <laughs> อ่ากรึ๊ด เหมาะ นี่ครับ อื้อหือ หอมแมงมัน หน่อต้มฮะ บะเขือลวก อื้อหือ มะหอย อื้อหือ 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 เหมาะเกิน อย่างคือครับ เมนูนี้ลองไปเนี้ยเอาไปทำเอาไปทานกันได้เนอะ เสาะแมงมันข้างในก่อนนะ ถึงจะเนี้ยเมนูนี้ได้นะครับเนาะกู สุดยอดครับผม อืม อืม